ค่ะสวัสดีค่ะ สวัสดีพ่อแม่พี่น้อง เบิกทรัพย์นาคีเนาะคะเบิกทรัพย์พารวยแฟนเพจ เบิกทรัพย์พารวย channel เบิกทรัพย์นาคี channel นะคะเนาะเมื่อนี้กะมาขอปู่ขอย่าเนาะค่ะเนาะตั้งแต่เอาย่ามาแต่คำชะโนดไปเอากลับมานี่ตกสองทุ่มสามทุ่มพี่น้องค่ะก็ยังบ่ทันได้ขอโชคขอลาภเพิ่นอยู่เนาะค่ะ กะเลขกะไก่มือไก่เวทมอมอเขามาแล้วกะสิขอปู่ขอย่าจักสามตัวเนาะค่ะเมื่อนี้เบิกทรัพย์กะให้ผู้ที่ผ่านไปผ่านมาทั้งบ้านเบิกทรัพย์เด้อค่ะเด้อมาขอพรปู่ย่าหรือว่ามาขอโชคขอลาภได้นะคะกะเอาปู่ย่ามาไว้หน้าบ้าน เวลาเบิกทรัพย์บ่อยู่กะมาจุดธูปขอโลดเนาะค่ะค่ะจังใดก็เขามาแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์เนาะค่ะกดติดตาม กด subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนในทางช่องนะคะ อันนี้ก็เป็นความเชื่อบุคคล ส่วนบุคคลเนาะค่ะก็ยังบ่ทันได้อิหยังหลาย แต่ว่าตอนนี้ก็รอจะเชิญปู่มาอยู่นำอยู่ตอนนี้เชิญองค์ย่าก่อนเนาะค่ะก็องค์ย่าก็งามงามมามื้อแรกก็ฝันโลดฝันว่าอันขนขึ้นน้ำโตน้ำโตอยู่นี่ล่ะ เต็มโตอยู่แถวหน้าเอิกขนขึ้นคือผู้ชาย มื้อที่เอาปู่เอาเนี่ยเอาเอาย่าเนาะปู่บ่ได้มาเลยว่าแต่ปู่พี่น้องย่าเพิ่นก็เลยฝันว่าน่ะขนเต็มหน้าเอิกหรือจะเป็นอายุก็บ่จักสามสิบหกปีย่างสามสิบเจ็ดเนาะก็บ่แน่เนาะค่ะก็สามเจ็ดนี่ก็เข้ากันกับเลขปู่จันทร์เนาะค่ะงวดนี้ก็ให้ปังๆมั่นๆเดี๋ยวไปขอพรปู่ย่ากันก่อนจะจุดเสี่ยงทายเลขธูปว่าสิตรงกันกับที่ซื้อมาบ่เนาะค่ะ ถ้าตรงก็ขอให้ออกในเลขธูปอันนี้เนาะค่ะ ยังบ่ทันได้จุดเนาะค่ะเนาะสาธุขอให้ออกในเลขธูปอันนี้คันตรงก็ให้ปังๆมั่นๆเด้อพี่น้องค่ะงวดนี้ก็เป็นกำลังใจให้พี่น้องถูกทุกงวดทุกงวด เบิกทรัพย์ก็ถูกมาสามงวดก็ขอให้ถูกทุกงวดทุกงวดเด้อปู่กับย่าเด้อพ่อแม่พี่น้องค่ะก็มีหม่องให้กราบให้ไหว้เนาะค่ะเนาะสำหรับปู่ย่าผู้ใดผ่านไปผ่านมาทางบ้านเบิกทรัพย์อะมาขอโชคลาภได้เพื่อเกิดปาฏิหาริย์อ่าบาดนี้สิเสี่ยงทายกับปู่กับย่าเด้อพี่น้องบาดนี้เบิกทรัพย์สิไปขอไปมันมัน สาธุเด้อองค์ปู่องค์ย่าให้ลูกหลานได้มันหมานเด้องวดนี้งวดวันที่สิบหกตุลาคมสองพันห้าร้อยหกสิบหก คันเลขตัวใดสิออกงวดวันที่สิบหกนี้ก็ให้ตรงกับเลขธูปถ้าเลขที่เบิกทรัพย์ซื้อมันเข้าแล้วก็ขอให้ออกในเลขธูปให้ย้ำเด้อปู่กับย่าสามตัวตรงๆ เปิดโชคเปิดลาภเปิดการงานการเงิน เปิดโชคเปิดหมานให้ลูกหลานร่ำร่ำรวยๆเด้อลูกหลานมีโชคมีลาภหลายๆงวดสิมานี่คันได้สิไปบูชาองค์ปู่มาอีกองค์หนึ่งเด้อเจ้าค่ะสาธุพุทธังเปิดธัมมังเปิดสังฆังเปิดเปิดด้วยนะโมพุทธายะอิติปิโสภควานาครานาคานาครายสายอุณอุสังนาคราชขอให้มาตามรักษาสังขารขอให้มาตามสัญญาสาธุพุทธังเปิดธัมมังเปิดสังฆังเปิดอิติปิโสภควานะโมพุทธายะอุอะมาตุตะจงบังเกิดอรหังพุทโธนะโมพุทธังอิติปิโสภควาร่ำร่ำรวยรวยเงินทองไหลนองเงินทองไหลมาอุอะมาตุกราบร่ำรวยเป็นเศรษฐีมหาเศรษฐีอุอะอุอะนะมาพะตาจะปะกะจะปะบันตุเตอิเตมหานาโคริยจัมมะขยตรังขยกรยจัมมะคาเอมหากยจัมมะรังสังโฆนะโมอุตตมหานาคาสังโฆนะโมพุทธายะอุปะปุปะสังโฆอุอุอะอะอุอะอุอะสังโฆนะโมพุทธายะสาธุนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะกายวาจาจิตังอหังวันทานาคาธิบดีพระปู่ศรีสุโธสุทธิเทวาปูเชมิกายวาจาจิตังอหังวันทานางพญานาคินีศรีปทุมมาวิสุทธิเทวีปูเชมิ พี่น้อง ไปดูเลขธูปนำกันวันนี้ เอาเพื่อได้บูชาองค์ปู่มาเนาะ อีกองค์หนึ่งเนาะค่ะเนาะ พ่อแม่พี่น้องทั้งบ้านก็อธิษฐานจิตเอาเด้อค่ะ อันนี้ก็โดยแรงศรัทธาจังไดมาเนาะ ค่ะ ปู่เพิ่นก็ย่าเพิ่นก็สิมีลูกแก้วเนาะค่ะเนาะ สีแดงเนาะค่ะ กับสีเขียวมื้อนี้ก็ได้ถวายปู่ย่า พ่อแม่พี่น้องก็อธิษฐานจิตเอาเด้อค่ะก็บ่แน่เนาะสามตัวตรงๆอาจจะมาเนาะ ห้องก็ใหม่ <laughs> เอ้ยย่าเอ้ยสามตัวตรงๆเด้อ โอ้เลขห้าโอ้ยอย่าว่าหาศูนย์เด้อพี่น้อง
มาโลดบ่ได้ตื่นดอก <laughs> หาศูนย์
บ่ได้เตือน
บ่ได้ตื่นดอกกันมาหาศูนย์
กันหาศูนย์กับตรงเก้ว่ารถแล้วนี่
<laughs> ไม่ได้ตื่นเลยมาเลยค่ะ
ตัวเลขเลขหาแม่โอปัว
ห้ามาแล้วหนึ่งตัวนะจ๊ะ
ไม่ได้ซื้อบ่ล่ะ
ซื้อไว้นะ
โอ้ยเลขหางามองตององตองพี่น้อง กลางว่าแต่บาทนี่
ข่อยอั่นเสียวอั่นกวดน้ำแฟนตา
บ่เป็นหยัง น้อง
หาหยังก็มาโลดว่าแต่มาหา
อืม กันหาศูนย์ละโอ้ยเจว่ากรีดสนั่นเลยเนาะ
อืม
อันนี้คือเสียงโตมันสิออกพี่นี่คันซื้อแล้วคันมันออกแล้วไอ้ตรงเลขถูกว่าซั่น
เจ้าขอวางสั่นบ่โอ้ยหมดคู่
หาหยังน้อ
หมดพันโล่งเลยหัวกลมๆ
คันหาแปดแปดหาศูนย์นี่ก็ตรงยอดเงินปู่จันทร์
ศูนย์ใจเฮ็ดนี่แหล้วค่ะ
เออหัวกลมๆคักบ่
หัวกลมๆบ่ศูนย์กับเก้าเด้อบัดนี้เด้อ
บาทเดี๋ยวนี้
ภาวนาบ่ศูนย์กับเก้าขอให้เป็นศูนย์นั่น
แม่นบ่เลย หาเก้าคันหาเก้าบ่ทันได้ซื้ออยู่
บ่ศูนย์กับเก้านั่นล่ะอืม
อืม ศูนย์หรือเก้าศูนย์หรือห้า
โอ้ คันมาเก้าสามเกดวง
สิบ่ทะเบียนรถข่อยบ่ล่ะ
แม่น
อืม
โลดทะเบียนรถอันใดก็แม่นโลดว่าแต่
โอ้ยศูนย์เจ็ดอีหลีตรงทะเบียนรถ
อืมคักบ่บัดนี้
พอดีพอดีพี่น้องพี่น้องเอ้ยพี่น้อง ห้าศูนย์เจ็ดนะคะเลขธูปชัดเจนมากค่ะเบิกทรัพย์จุดอยู่กับองค์ย่าศรีปทุมมาเนาะค่ะ อ้าวกะ จะลองซื้อลอตเตอรี่เบิ่งเนาะค่ะ ซึ่งตรงกับทะเบียนรถเบิกทรัพย์นาคีพร้อม ค่ะ อันนี้เลขธูปยืนยันว่าเลขสิออกตัวนี้เนาะย่าเพิ่นยืนยันมา ค่ะ งวดนี้ก็ให้มีโชคมีลาภมีโชคมีหมานสู่ผู้สู่คนเด้อพ่อแม่พี่น้อง